มีใครอยู่ข้างในไหม
แพงก่อนเพิ่นว่า เป็นยังไง ครับตอนนี้บรรยากาศประมาณ2 โมงนะครับ โอ้โปรดิวเซอร์กำลัง <laughs> ก้าวขาลงจากบันได
ไหนเราเปิดแพ้ขึ้นแล้วกันซองเบิ่งมีใครอยู่ในนี้มั้ย
แต่ความทุกข์อะไรอาวรณ์ยังหลอนใจอยู่
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
โอ้นี่นะครับ อาจารย์ เอนะครับผมตื่นแต่เช้าก้อนหมูเลยครับผม โอ้ย มันจะเกินนะตื่นแต่เช้า อันนี้ตื่นมาตีกอล์ฟเต็มหมูนะครับแต่เช้านะครับ โอ้ย นี่นะครับเพิ่นเตรียมไว้เป็นกะละมังเลย สำหรับเมนูมื้อนี้นะครับ อันมีอิหยังเนี่ยครับ อาจารย์
นี่ขนมเส้น
แนะนำนะครับผมหนึ่งขนมเส้นนะครับ ปิ๊งนิง
อันนี้ของเคียงมันดอกนี่
รู้ของเคียง
ขั้นของบ่เคียงมันสิอยู่ไกลๆขั้นของเคียงอยู่ใกล้ๆ
อันนี้โอ้กะหล่ำ
กะหล่ำแคะครับ
กะหล่ำแคะคันมันบ่แคะดิ
อันบ่แคะมันสิใหญ่กว่านี้เด้ นี่ลูกชิ้นปลาเดี๋ยวมาใส่น้ำขนมเส้น
อ๋อคือชิ้นปลา
อันนี้เฒ่าแม่เราสิต้มจืดนี่เรากำลังข้างหม้อ
ครับผม
เฒ่าแม่เรากำลัง
วัตถุดิบในการเฮ็ดน้ำยานะครับ
นี่ปลาทูครับ
อ๋ออันนี้บ่แม่นบ่แม่น
ปลานี่อยู่นี่โอ้อันนี้ปลาที่
เออบ่แม่นปลาทูเด้อาจารย์เห็นปลาที่ปลาที่นี่สังเกตนะครับคันปลาทูมีสองตัวปลาที่มีสามตัวครับโอเค ยาปลาล่างเส้นมานี่
เส้นไปใส่แกงจืด
อ๋อ นี่นะครับ แกงจืดนะครับ ใส่ลูกชิ้นเนาะ
ฟังเพลงกัน
อ่ะก่อนสิไปไสมาไสนะครับ ก่อนสิไปหน้ามาหลังก็ต้อง แพงก่อนเพิ่นว่า อุ้ย มันเป็นยังไง <laughs> เอ้นะครับ อุปกรณ์ในการทำน้ำยาขนมจีน เนี่ย เขาเรียกอะไรพี่อันเนี้ย
เดี๋ยวขูดให้เบิ่งก่อน
เนี่ยควรให้เบิ่งก่อน เรียกกระชายเหรอใช่ไหม นี่ โปรดิวเซอร์ขุดหัวมันนะฮะ
ปกติกระชายเนี่ยเขาต้องใช้น้ำฉีด
โอ้โห นี่ เออ ขุดมาตั้งหัวเลย ตายแน่นอน
เขาต้องใช้น้ำเอาเขาต้องเอามาแบ่งเอา
อ๋อ นี่นะครับ กระชายนะครับผม เนี่ย ขุดใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ นะครับทำน้ำยาขนมจีนนะฮะ โดยอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มิตรเมืองกัน โอ้ ต้องมาหูดเอาอย่างนี้ แล้วก็เอา
ฝังเหมือนเดิม
ฝังไว้เหมือนเดิม นี่นะฮะ นี่นะครับ อาจารย์
ใช่ก็ต้อง
เอสีชมพูนะครับ กำลังเตรียมเครื่องนะครับ โอ้เห็นยังเนาะอาจารย์
กำลังบิดใบบัก
หวัดดี FC นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยมีดมีดมีด
ไม่แม่นตัวนี้ ยามหัวกัน
เอ้ยจามหัว FC บ่แม่นแนวเลยนี่
หยอกครับหยอกครับ
โอ้ได้ยังแน่เหรอครับนี่
อันนี้มี หอม
หัวหอม
หอม กระเทียม
กระเทียม
พริกแห้งครับแล้วก็ใบมะกรูดบ่ทันพอหรอกครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปเอามาอีก
เอามาอีก
หัวขิงไข่สดอยู่ไส
ขาดหัวขิงไข่นะ
เอามาไว้แล้วนี่
ครับผมหลังจากที่เตรียมเครื่องอาจารย์เอเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเอาวัตถุดิบนะครับ เอาปลานะครับมาเฮ็ดเหยื่อนะครับ
วัตถุดิบหลักบ่ทันมีเตรียมเครื่องไว้
วัตถุดิบหลัก เด้อาจารย์เอว่าโอ้ยเสื้อมืออ้ายโลดเพิ่นนั่น <laughs> ได้แน่นอนนะครับ
ได้บ่ตัวบ่ดอกไป
อาจารย์เอฟิชชิ่งครับผมไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ <laughs> เบาหนามบ่อาบสไตล์โปโตกเพิ่นว่า <laughs> ใส่เสื้อเด็บในใส่เกิบบูทนะครับส่งยีนรีวายนะครับ โอ้สไตล์
สไตล์จักหน่อยนะดอกเตอร์
เออ <laughs> สไตล์ด็อกเตอร์
ครับดีขนาดเลยหมุนได้พร้อม
หมุนได้พร้อมโอ้ยคันเบ็ดหมุนบ่ได้ก็วีถิ่มเท่านั้นแหล้ว
มันบ่แม่นล้อที่เราหมุนได้พร้อม
<laughs> มาแบบหลอกหยดน้ำอาจารย์เอว่าโอ้ยเสื้อมืออ้ายรถน้องว่าติบ่แม่นสปินนิ่งนะครับใส่แบบหยดน้ำเลย
แน่นอน
เออรอกตัวนี้เป็นรอกที่เอาไว้ตีปลาโดเนาะตัวนี้ถ้าตีบ่เป็นนี่ฟู่เด้อาจารย์ โอ้บรรยากาศคู่สานะครับ นี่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 นะครับไม้ธรรมชาตินะครับ เป็นหนองธรรมชาตินะครับ ตัวคนเบิ่งก่อน <laughs> หน่อไม้กระโปรงงามนะ อุ้ยเขาบอกว่ามาหากินอย่าหาหลายแนว อย่าหาหลายทางมันสิบ่ได้ มันสิบ่หมาน สิมาบ่ขอเฮ็ดจั่งใดค่าตีไปถือปลาดุกบ่เอาบ่บ่เอาโอ้นี่นะครับ เป็นแนวทางนะครับ
ความ มุ่งมั่น
เออมันเป็นจั่งซั้นล่ะ มันอยากเกินจักหน่อย
หมุนได้ไหม
<laughs> มันได้โตมันได้โต อุ้ยหลุด มันบ่ทันคาบอยู่อาจารย์เมื่อกี้
ครับแล้วแต่ว่า มันใกล้นะก็เลยบ่กล้าปล่อยโดน
อย่ามันตื่นก่อนบ่ ตัวใหญ่บ่เมื่อกี้
ตัวบ่ปน
หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ ว้ายบ่แม่นสิได้บัวอันนี้บ่ <laughs> บัวสายนี่บ่
ย่าน
อู้สวบนะครับ สวบบ่โดนนะครับ
1 hour later.
ไอ้นุชปลาดุกกูหายไปไหนวะ เนี่ย ไม่เจอสักตัวเลย มึงขโมยไปใช่ไหม มึงบอกกูมาซะดีๆเนี่ย กูหายังไงก็หาไม่เจอ เออ กูอยากจะบอกมึงว่ากูขโมยไปทำน้ำยาขนมจีนเรียบร้อยแล้ว กูไปตกปลาไม่ได้สักตัว
ใส่ปลาดุกกับปลาทูเนาะ
ว่านาสกันบ่
นี่เป็นน้ำต้มนะครับเอาไว้ใส่ข้าวปุ้น
เขาอะไรก็แซ่บ ร้าน
ข้าวปลา
แล้วเจ้าซื้อแล้วกินแล้วข้าว พวกอัน
แล้วเดี๋ยวสิเอามาลวกนี่ละ มันหลายอยู่ เพราะว่าสั่งเครื่องโลเพิ่นหั่นให้อยากให้เกินเนี่ยนะ
กรึบ ยา
คนวุ่นวาย
หลังจากที่เราไปตกปลาไม่ได้ปลาสักกระตัวหนึ่งนะฮะ เนี่ย เราไปยังดีที่เรามีเนื้อนะ เดี๋ยวจะทำเนื้อลวกจิ้มแจ่วฮ้อนๆเนี่ย ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป
หมอมันหนาว
เนี่ย เราจะใช้วิธีการรวนแป๊บเดียวนะครับ เนี่ย เพื่อพอให้เนื้อสะดุ้ง
สะดุ้ง สะดุ้ง
เนื้อใหม่ๆจากเขียงบ้านกล้วยเลยครับ นี่สะดุ้ง สะดุ้งแล้ว เตรียมเอาขึ้นบัดนี้ มา แนวจานมาบัดนี้
ไปขายเจ้าได้ 500 พวกเขาฆ่าเงินฆ่าทอง ไปบ่ฮู้เสียแทน ไปบ่ฮู้งัวเจ้า
ราคามันก็อยู่ตรงนั้น
เออ ดอนนั่น ดอนกระแพง ดอนขายเป็นเนื้องัว บ่ได้มีคนดอนขายในเดียวพ่อ
มาเอาข้าวปุ้นใส่